เช้าวันใหม่อีกวัน วันที่ผมต้องออกไปทำงาน และวันนี้ผมต้องเจอกับเรื่องหนักๆอีกแล้ว เพราะต้องออกกอง ออกกอง แล้วก็ออกกอง จนไม่มีเวลาทำงานอย่างอื่นเลยครับ ผมทำงานเป็น เอ็ม ซี และ Content Creator ด้วยครับ หน้าที่ของผมก็คือต้องคิดคอนเทนต์ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาทุกวินาทีที่ผ่านไปทุกสถานที่คือที่ทำงานของผม แต่ผมเชื่อว่าวันนี้จากงานหนักๆ จะกลายเป็นเรื่องเบาๆได้ เพราะผมมีตัวช่วยสำคัญอย่าง Microsoft Surface Laptop Go มีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องใช้แล็ปท็อปคู่ใจ คิดเขียนงานของผมตลอดเวลา นี่แหละครับ ทุกที่คือที่ทำงานของผมจริงๆ ถึงแม้ว่าผมจะต้องทำงานทุกที่ทุกเวลา แล็ปท็อปของผมก็ยังไหว แบตเตอรี่อึด แถมน้ำหนักของมันก็เบาและบาง พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก และแถมยังมี ซี พี ยู ตัวแรงที่ช่วยให้ผมทำงานได้รวดเร็วขึ้น เปลี่ยนงานหนักให้กลายเป็นงานเบาได้ทันที แบบนี้ผมก็ยิ่งสนุกกับการทำงานได้อีกยาว Make any place your workspace with Microsoft Surface Laptop Go.